พ่อขา แม่ แม่ติดซีรีส์เกาหลี ถึงพระเอกจะไม่หล่อก็เถอะแต่ว่าแม่ก็ชอบเรื่องนี้นะคะ เอ่อ มันมีประเด็นว่า สูตรทำอาหารนะคะ หรือเคล็ดลับการทำอาหารเนี่ย มันจะถือว่าเป็น asset ของครอบครัวไหมคะสำหรับใน ใน Family Business อะค่ะ
เอ่ออันนี้น่าจะเป็นหนังใน Netflix ที่ ชื่อชื่อแอคอีแทวอน พ่อพระเอก คิดสูตรเอ่อ คิดสูตรเป็นซอส ซอสเอ่อโคซูจอหรืออะไรจำชื่อไม่ได้
โคชูจัง
เออโคชูจัง เออโคชูจังแล้วก็ ก็ พ่อพระเอกเนี่ยเขาเป็นเป็นอะไรเป็นลูกจ้างของบริษัทใช่ไหม แต่แต่ว่าบริษัทก็ไม่ได้ให้ ให้เครดิตเขาก็เลย ออกสื่อไปว่าเป็นสูตรของท่านประธาน ท่านประธานบริษัทคิดเอง ก็ถ้าถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าของสูตรก็ต้องบอกว่า พ่อพระเอกเนี่ยเขาคิดสูตรใน ในฐานะที่เขาเป็นลูกจ้างใช่ไหม เมื่อเมื่อเมื่อเป็นลูกจ้างเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นตกลงเป็นอย่างอื่นเนี่ยเอาตามกฎหมายไทยนะไม่พูดเรื่องกฎหมายเกาหลีนะซึ่งเราไม่รู้เรื่องกฎหมายเกาหลีนะ ถ้าเป็นกฎหมายไทยก็คือสูตรนี้จะตกเป็นของนายจ้าง ไม่ใช่ของพ่อพระเอก อันนี้ตามกฎหมายนะ เพราะว่าเพราะว่าพ่อพระเอกเป็นลูกจ้างคิดสูตรขึ้นมาในฐานะที่ทำงานเป็นเป็นลูกจ้าง แต่ประเด็นประเด็นเรื่องกฎหมายคงคงไม่ใช่เท่านั้นมันคงต้องมองเรื่องของ ตัวตัวจริยธรรมด้วย คือเครดิตเนี่ย เครดิตเนี่ย ประธานบริษัทเอาไปเป็นของตัวเองเพื่ออะไรเพื่อจะออกสื่อเพื่อจะเป็นเซเลบ นั่นหมายความว่าในแง่จริยธรรมบริษัทนี้ก็ ก็ ไม่ได้มีจริยธรรมเต็มที่และดันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เกาหลีด้วยเพราะมีการพูดเรื่องหุ้นขึ้นหุ้นตก ตอบคำถามแม่ต่อเนื่องเรื่องของตัว เอ่อ ตัวธุรกิจครอบครัว ถ้ามันมีสูตรแบบนี้ คำถามก็เป็นของใครก็ต้องดูว่าเป็นของตัวคนคนนั้นหรือว่าเป็นของของกิจการ ถ้าเป็นของกิจการเนี่ยอ่า มันก็เป็นมันก็เป็นมันก็เป็นสมบัติที่เกิดขึ้นหรือเป็นทรัพย์สินที่เกิดขึ้นแต่ต้องเข้าใจก่อนสูตรการผลิตเนี่ย กฎหมายไทยถ้าเอาประเทศไทยนะ มันมีกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาที่เป็นเรื่องของตัว เครื่องหมายการค้า ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรความลับทางการค้าอันนี้อาจจะตกอยู่ในเรื่องความลับทางการค้าก็ได้ที่ ที่เป็นเรื่องที่เอ่อเราน่าจะเอามาปรับใช้ได้นะฮะ หลายคนไปเข้าใจผิดว่าสูตรการผลิตอาหารเป็นเป็นลิขสิทธิ์ไม่ใช่ ลิขสิทธิ์ตามกฎหมายไทยมันมีอยู่เก้าประเภท แล้วก็ ในเก้าประเภทนี้ไม่มีเรื่องสูตรเลย นะจะมีใกล้เคียงหน่อยก็คือ ก็คือเอาสูตรผลิตอาหารเนี่ยมาเขียนเป็นตำราหรือมาทำเป็น เป็นคลิปวิดีโออันนี้ก็จะตำราก็เป็นงานวรรณกรรมคลิปวิดีโอก็เป็นโสตทัศนวัสดุก็เป็นลิขสิทธิ์ได้ นะแต่ถ้าสูตรเองที่คิดคิดโดยคนขึ้นมาเนี่ยโดยโดยธรรมชาติมันยังไม่เป็น ไม่เป็นลิขสิทธิ์อาจจะเข้าข่ายความลับทางการค้าแต่ตามกฎหมายความลับทางการค้าของเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอะไรก็เป็นความลับทางการค้านะมันต้อง ทำสามอย่างหนึ่งคือต้องระบุว่าอะไรคือข้อมูลลับสองคือใครเป็นผู้ควบคุมข้อมูลนั้น สามการเข้าถึงข้อมูลลับนั้นเป็นยังไงไม่ใช่อยู่ดีๆมันเป็นโดยธรรมชาติของมัน อ่าเพราะฉะนั้น มันไม่ควรจะอยู่กับคนคนนั้นมันควรจะอยู่กับ เพราะเดี๋ยวคนคนนั้นตายมันควรจะอยู่กับอะไรที่มันไม่ตายคืออยู่อยู่กับอะไรอยู่กับบริษัท อยู่กับบริษัทที่มันไม่ตาย โดยโดยประมาณนี้อ่าแล้วก็ในอนาคตถ้ามันตกทอดเป็นมรดก ตกทอดเป็นมรดกมันก็เป็นมรดกที่ ที่ที่ที่เป็นมรดกได้นะเป็นทรัพย์มรดกได้แต่ว่ามันเป็นทรัพย์มรดกที่ไม่เสียภาษีมรดก เพราะว่ากฎหมายภาษีมรดกเราเก็บจากทรัพย์มรดกสี่ประเภทหนึ่งคือ เงินสดในธนาคารสองหุ้นในตลาดนอกตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะสามคือเอ่อตัวอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอาคาร สี่ยานพาหนะ อันนี้สี่ประเภทที่เป็นภาษีมรดกเก็บนะถ้าเป็นสูตรการผลิตไม่เก็บนะ
พ่อคะเดี๋ยวเช้านี้แม่ว่าจะทำแกงจืดมีตรงนั้นจิงจูฉ่ายพ่อตัดให้หน่อย
จิงจูฉ่ายไหนเอ่ย
ค่ะตรงนู้นนะคะ
เดี๋ยวเขาเก็บมะนาวก่อนมะนาวดองชุดแรกเดือน เดือนเมษาเราน่าจะได้เดือนพฤษภาก็กำลังตามมานี่จะเป็นชุดเดือนมิถุนา
อ่า
โหลโหลที่สั่งซื้อไปสี่โหลน่าจะมาวันนี้ ที่จะที่จะดองมะนาว